สวัสดีครับ Y Club Society ครับ วันนี้จะพาไปรู้จักกันหนุ่มวายสุดน่ารักนะครับ หนุ่มหน้าหวาน ฟอร์ด อรัญ อัศวสืบสกุลนะครับ จากซีรีส์แฟนผมเป็นประธานนักเรียน My School President ไปทำความรู้จักฟอร์ดกันครับ ประวัติส่วนตัว ชื่อ อรัญ อัศวสืบสกุล ชื่อเล่นฟอร์ด เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันสอง ครับ ฟอร์ดส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบแปด กิโลกรัม ฟอร์ดใส่เสื้อไซส์ M นะครับ กางเกง เอว ยี่สิบแปด รองเท้าเบอร์ สี่สิบสาม ครับ ประวัติด้านการศึกษา มัธยมศึกษานะครับ อยู่ที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย ส่วนภาคอุดมศึกษานะครับ อยู่ที่ภาควิชาศิลปะการละคร คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ สีที่หนุ่มฟอร์ดชอบนะครับ จะชอบเป็นสีดำแล้วก็สีน้ำเงิน ส่วนแนวหนังที่ชอบดูจะเป็นไซไฟครับ อาหารที่ฟอร์ดชอบกินนะครับ จะเป็นข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่น เป็นคนที่ไม่ชอบกินผักแล้วก็ผลไม้ครับ ส่วนอาหารที่แพ้นะครับ จะเป็นอาหารทะเลแล้วก็นมงัวครับ เครื่องดื่มที่ฟอร์ดชอบกินนะครับ จะเป็นชาเขียวปั่น หนุ่มฟอร์ดนะครับ ถือว่าเป็นหนุ่มตี๋ที่โปรไฟล์ดีมากครับ เขาเป็นเด็กเก่งนะครับ เป็นเด็กท็อปของห้องได้เกรด สี่จุดศูนย์ ทุกเทอมครับแถมเป็นคนที่ชอบร้องเพลงครับ ซึ่งเป็นงานอดิเรกที่ชอบร้องเพลงช่วยงานโรงเรียนอยู่เป็นประจำครับ แถมเป็นประธานวงคอรัสของโรงเรียนด้วยนะครับ ฟอร์ดชอบร้องเพลงตั้งแต่ป หก เลยครับ แล้วก็เริ่มเรียนร้องเพลงตั้งแต่ประมาณม สอง ครับ ฟอร์ดเคยเล่นเปียโน กีตาร์ ไวโอลินได้ด้วยนะครับ แต่พอมาหัดร้องเพลงแล้วรู้สึกว่ามันง่ายกว่า ก็เลยทิ้งพวกนั้นไปเลยครับ อยากจะบอกว่าตอนฟอร์ดอยู่ตอนม สาม นะครับ เขาเคยเป็นคนที่มีน้ำหนักถึง แปดสิบ กิโลกรัมครับเพราะกินเยอะมากเมื่อตอนที่จะเข้าสอบเข้าสวนกุหลาบครับ แต่ก็มีช่วงหนึ่งนะครับได้เกิดแรงบันดาลใจนะครับ ว่าช่วงชีวิตหนึ่งของเรานะครับควรเป็นตัวเองแบบที่ดีที่สุด หล่อที่สุด เลยตั้งใจลดน้ำหนักนะครับ ด้วยการไม่กินน้ำหวานไม่กินขนม และก็ลดปริมาณข้าวลงทำให้เขาลดน้ำหนักลงได้เยอะมากครับ แต่ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ก็น่าจะเพราะหักโหมมากเกินไปครับ ฟอร์ดเลยคิดว่าหาทางที่ดีที่สุดในการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ แบบค่อยเป็นค่อยไปครับ ไม่ต้องรีบร้อนมาก ซึ่งเจ้าตัวเองนะครับก็เลือกที่จะออกกำลังกายแบบการว่ายน้ำครับ เลยกลายเป็นหนุ่มฟอร์ดที่หล่อน่ารักในปัจจุบันครับ ผลงานในวงการบันเทิง หนุ่มฟอร์ดนะครับเคยไปแข่งร้องเพลงในรายการท็อปวันช่องวัน สามสิบเอ็ด และก็เคยเข้าร่วมการแข่งขัน Thailand School Star นะครับ และก็ได้มีโอกาสเข้ารอบเป็น ห้า คนสุดท้ายครับ
สวัสดีครับ ชื่ออรัญ อัศวสืบสกุลครับ ชื่อเล่นชื่อฟอร์ด ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยม ห้า ครับ คลิปที่แล้วนะครับที่ผมไปไว้ขนที่ที่ทีมงานนะแต่วันนี้ครับจะมาเปลี่ยนลุคเป็นคูล
และเจ้าตัวนะครับก็ได้มีโอกาสเข้าอยู่ในสังกัดของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ครับ จนได้มีโอกาสออกเพลงแรกของตัวเองนะครับ ชื่อเพลงว่าฉันเป็นของเธอทุกวันนะครับ เป็นเพลงประกอบซีรีส์ The Shipper นะครับ จิ้นนายกลายเป็นฉันครับ
มันมีความสับสนปนกับความเหงาเหงา คอยกันเราด้วยเส้น ได้แค่แอบรักเธอ
แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ได้มีโอกาสร่วมเล่นในซีรีส์ แฟนผมเป็นประธานนักเรียน My School President ครับ
งั้นกูคิดค่าจ้างเป็นหมูกระทะแล้วกัน
มึงพูดแล้วนะ
อืม
กูล้อเล่นกูล้อเล่น งั้นถ้ามึงอยากกินอะไรอ่ะ มึงบอกกูเลยนะ กูทำให้มึงได้หมดเลย
กูอยากกินมึงอ่ะ หยอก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 
เออ
ถือว่าแก้มือจากครั้งที่แล้ว
ขอบคุณนะพวกมึง พวกมึงไปเอาเวลาที่ไหนมาทำวะ
กูเตรียมให้เองอ่ะ
มึงมาได้ไงเนี่ย
กูเห็นมึงไม่ค่อยสบายใจอ่ะ อะไรที่ทำให้มึงรู้สึกดีขึ้น กูก็อยากช่วย นี่กูพลาดอะไรไปปะวะ
มึงพลาดอะไรวะ ไม่มี มึงรีบๆแดกไปเถอะ
เรื่องก่อน มึงลงหมูด้วยดิ กูเห็นมึงอยู่ไกลอ่ะ กลัวมึงคิดไม่ถึง
ขอบคุณมากมึง
แล้วก็ได้มีโอกาสร้องเพลงนะครับ อีกนิด Come Closer นะครับ เพลงประกอบซีรีส์แฟนผมเป็นประธานนักเรียนเช่นกันครับ
เพลอคิดผูกพันยิ่งอยู่ใกล้ไม่ห่างกันดวงใจหวั่นไหว เพียงสบตาพาให้เคลิ้มไปเปล่าจะบอกรักเธอ บอกฉันที
หากต้องการติดตามผลงานของหนุ่มฟอร์ดนะครับ สามารถเข้าไปติดตามกันได้ที่ ไอ จี ครับ แอทไซน์ ครับ f.fford ครับ อย่างไรแล้วนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะครับ วันในคลิปต่อไป Y Club Society นะครับ จะเอาเรื่องราวของหนุ่มวายคนไหนหรือซีรีส์วายเรื่องไหนมาให้รับชมอีกนะครับ